สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องแม่น้องมิคพารวยกันเหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็จะมาบอกแนวทางฮานอยวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูผลของวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนกันเลยค่ะว่าเข้ากันไหมนะคะ แนวทางวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนะคะ เรามาดูสูตรที่หนึ่งกันก่อนนะคะ สูตรที่หนึ่งวิ่งรูดที่เก้ากับสองนะคะนะ ก็พิเศษออกที่ สี่สี่แปดแปดเจ็ด นะคะ พิเศษหลุดนะคะ ปกติออกที่ หนึ่งสาม สามหนึ่งสามเก้าสี่ นะคะ เข้ากันไปที่วิ่งรูดเก้าเจาะไม่ถึงนะคะนะ แล้ว วี ไอ พี ออกที่ หกสามห้าสี่เจ็ด นะคะ สูตรหนึ่ง วี ไอ พี หลุดนะคะนะ สูตรหนึ่งเป็นสูตรดั้งเดิมนะคะ วันนี้เข้าแค่ วิ่งรูดของปกตินะคะนะ อ่า แล้วมาดูกันว่าวิ่งบนรูดล่างสองวันนี้หลุดนะคะนะ วิ่งบนรูดล่างสองแม่เดี๋ยวแม่จะไม่น่าจะไม่วางให้แล้วนะคะ เพราะว่า เอ่อเราจะมาวางสูตรหนึ่งกับสูตรสองก็พอเนาะ เพราะเดี๋ยวมันจะดูเยอะไปนะคะนะ ต่อไปมาเทียบดูกับสูตรสองนะคะ สูตรสองนะคะ พิเศษออกที่ สี่สี่แปดแปดเจ็ด นะคะ เข้ากันไปที่วิ่งรูดเจ็ดนะคะนะ และเข้าตัวเจาะนะคะ เจ็ดแปดแปดเจ็ด วันนี้น้อยห่างด้วยนะคะ น้อยชุดด้วยแค่หกชุดนะคะ ของสูตรสองสูตรใหม่นะคะนะ วี ไอ พี ออกที่ หกสามห้าสี่เจ็ด นะคะ เข้ากันไปที่วิ่งรูดเจ็ดนะคะนะ สูตรที่สองทำไมแม่ถึงอยากวางให้ สูตรที่สองเข้าบ่อยแล้ว สูตรที่สองจะเป็นแบบว่าตัวเจาะเขาจะได้น้อยชุดนะคะ มากสุดเขาจะได้แค่เก้าชุดนะคะนะ ยิ่งวันนี้ยิ่งวันของวันที่ยี่สิบห้ายิ่งเจาะได้น้อยมากได้แค่หกชุด เพราะเลขจะวนๆกันนะคะนะ แม่จับไปจับมามันก็ได้แค่ เอ่อ หกชุดนะคะ นะ ก็เลยอยากจะวางชุดเนี้ย สูตรเนี้ยให้ เพราะว่าสำหรับงบน้อยแบบว่า เอ่อทุนไม่ต้องเยอะแบบสูตรหนึ่งอ่ะเขาจะใช้ทุนสูง เพราะว่าสูตรหนึ่งแม่จะจับกว้างนะคะ เพราะว่าบางทีเขาชอบมาตัวข้างเนี้ยแม่ก็ต้องกันไว้นะคะนะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูแนวทางของวันที่ ยี่สิบหก กันเลยค่ะ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนะคะ สูตรหนึ่งนะคะ สูตรหนึ่งวันนี้เด่นที่ สูตรหนึ่งเด่นที่เจ็ดกับแปดนะคะ เจ็ด แปด สามารถมาด้วยกันได้ หรือนำไปวิ่งรูดได้นะคะนะ ตัวเจาะก็จะมี เดี๋ยวนะคะ โคมไฟเริ่มไม่ชัด แสงสว่างเริ่มน้อย เดี๋ยวแม่ทำแสงสว่างแป๊บหนึ่งนะคะ เพิ่มแสงนะคะ ก็สูตรที่หนึ่งเด่นที่เจ็ดกับแปดนะคะ ตัวเจาะก็จะมี ตัวเจาะของเขาจะมี ห้าแปด ศูนย์แปด สองแปดนะคะ สามแปด สี่แปดแม่จัดแถวใหม่นะคะนะ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งนะคะ เจ็ดศูนย์ เก้าแปดนะคะ ห้าแปดศูนย์แปด ห้าแปดศูนย์แปด หนึ่งแปดนะคะ สองแปดสามแปดสี่แปดเจ็ดห้า เจ็ดหกเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเก้าแปดหนึ่งแปด อ่า บางทีอาจจะช้าหน่อยนะคะเพราะแม่คิดสดนะคะนะคิดคิดแล้วก็วางเลยเนาะ ก็ ตัวเด่นนะคะก็จะมี ศูนย์ ศูนย์แปดนะคะ หนึ่งแปด สองแปดนะคะ เจ็ดหกนะคะ เจ็ดเก้านะคะ แล้วเจ็ดแปดก็เด่นนะคะ เจ็ดแปดก็เป็นตัวเด่นเหมือนกันนะ นะคะ สูตรที่หนึ่งก็ เด่นในกรอบนะคะแล้วก็ตัวเจาะก็จะมีตามนี้สูตรหนึ่งมันกว้างมันเจาะกว้างนะคะแต่บางทีถ้าเขามาเขาเด้งสองสามน้อยนะถ้าเกิดวันไหนที่ว่าสูตรเดินดีอะค่ะเขาจะเด้งบนเด้งล่างนะคะบางทีเด้งสองสามน้อยนะ ต่อไปนะคะเรามาดูสูตรที่สองกันค่ะ ตัวนี้ไม่ได้วางไม่ได้เจาะเยอะกว่าเดิมนะคะเจาะเท่าเดิมแต่วางอย่างนี้แล้วดูเยอะเนาะ แม่เจาะเท่าเดิมนะคะ แล้ว สูตรสองนะคะสูตรสองวันนี้เด่นที่ ศูนย์กับเจ็ดนะคะ ศูนย์กับเจ็ดมาด้วยกันได้หรือนำไปวิ่งรูดนะคะ สูตรสองเจาะก็จะมีใครชอบสูตรไหนเล่นสูตรนั้นนะคะพี่ๆเพื่อนๆนะ หกเจ็ดนะคะ ห้าหกนะคะ สี่ห้านะคะ หนึ่งศูนย์ สองหนึ่ง สามสอง เจ็ดหนึ่ง หกสอง ห้าสาม วันนี้สองสูตรไม่ค่อยชนกันนะคะ จะชนกันที่เด่นที่วิ่งรูดเจ็ดนะคะ จะชนกันตรงนี้ ส่วนเจาะก็ชนแค่เจ็ดหนึ่งนะคะ ใช่ไหมเอ่ย เจ็ดหนึ่งนะคะ เก้าเจ็ดก็จะเป็น อ๋อ เจ็ดหก เจ็ดหก กับเจ็ดหนึ่งนะคะ ที่ชนกันนะคะ อืม วันนี้ก็จะดูหลายตัวนะคะ แต่ว่า ทุกท่านที่ถ้าชอบสูตรหนึ่งอยู่แล้วที่เคยดูดูมาก็ถ้าชอบสูตรเดิมสูตรเก่านะคะ ก็เล่นสูตรเก่า แต่ถ้าชอบสูตรสองมันน้อยตัวหรือจะตามสูตรสองก็ได้นะคะนะ สูตรสองเข้าติดกันสองวันแล้วเหมือนกันนะคะ เข้าเจาะนะคะ เข้าเจาะเข้ารูดนะคะนะ ก็ลองลองเฝ้าดูนะคะนะ วันนี้ฟันวิ่งรูดตัวเดียวแม่ไม่วางนะคะ แต่จะบอกกำลังวันให้ กำลังวันของวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนเลขที่จะมาเห็นได้ก็คือ ห้า กับ หก นะคะ ห้า กับ หก อาจมาด้วยกันได้ หรืออาจจะมาแค่ตัวเดียวไปเจาะกับตัวอื่นนะคะ ไปจับกับตัวอื่นนะคะ อย่างของวันที่ ยี่สิบห้า ที่ผ่านมาแม่ไม่ได้บอกนะคะ มันจะตัวที่จะมาได้ก็คือ สี่ กับ ห้า สี่ กับ ห้า เด้งทั้งสามนอยเลยนะคะ เป็นกำลังวันของช่องนะคะ ส่วนกำลังวันของช่องวันนี้อยู่ที่วันที่ ยี่สิบหก นะคะ คือ ห้า กับ หก จะมาให้เห็นได้นะคะ ในวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนะคะ จะมี ห้า กับ หก มาให้เห็นได้ ถ้าเราเอาไปจับสูตรยัง จะไปจับกับสูตรก็ได้นะคะนะ ชอบสูตรไหนเล่นสูตรนั้นนะคะนะ ไม่ใช่ว่าแม่วางเพราะว่า ไม่ใช่ว่าแม่วางเพราะว่าให้ดูแบบ หลายตัวมากแล้วแบบเลขของช่องแม่จะได้ไม่หลุดไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ คือแม่ชอบสูตรสองเพราะอะไร เพราะว่าเขาเจาะน้อยตัวนะคะ แล้วเขาเข้าบ่อยนะ แม่เลยอยากมาวางติดให้ ส่วนสูตรที่หนึ่งก็เข้าวิ่งรูดเกือบอ่า แทบทุกวันอยู่แล้วนะคะ แทบจะไม่หลุดนะคะ วิ่งรูดนะคะนะ เจาะก็เข้าบ่อยนะคะนะ ก็จะมีบางวันที่เจาะไม่เข้านะคะ คือแม่เห็นว่าสูตรที่หนึ่งอ่ะมันดูเจาะกว้างไปนะคะนะ เพราะว่าสูตรนี้เขาเจาะกว้างนะคะ ถ้าเจาะ ถ้าเจาะน้อยตัวมัน มันอาจจะหลุดนะคะ แต่สูตรสองบางทีจับ มันเจาะได้น้อยตัวบางทีมันเด้งสองสามน้อยนะคะ แม่ก็เลยอยากจะวางสูตรสองให้นะคะนะ ก็ไว้เป็นแนวทางนะคะ ชอบสูตรไหนเล่นสูตรนั้นนะคะนะ ค่ะ ก็ สูตรที่ช่องแม่น้องมิกให้ไปก็ล้วนแล้วแต่เป็นแค่แนวทางเป็นแค่สูตรคำนวณนะคะนะ ผิดพลาดหรือเลขหลุดประการใดก็ต้องขออภัยทุกท่านที่ติดตามนะคะนะ แต่ ท่านที่ตามแล้วได้โชคได้ลาภก็ แม่น้องมิกก็ดีใจด้วยนะคะนะที่ได้ให้โชคให้ลาภกับทุกๆคนนะคะ นะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ วันที่ ยี่สิบหก ช่วงเย็นเรามาลุ้นผลกันนะคะนะ ก็ฮานอยของแม่บางทีก็ชอบกระโดดไปลาวนะคะพรุ่งนี้มีลาวเนาะ ก็ลองลองดูได้นะคะเลขไหนสวยก็ติดติดไปลาวได้นะคะนะ ก็ชอบสูตรไหนเล่นสูตรนั้นนะคะไม่จำเป็นว่าต้องไปจับทั้งสองสูตรนะคะงั้นเยอะมากเลยนะคะนะเล่นไม่ไหวนะ แต่แม่ว่าสูตรสองน่าสนใจเหมือนกันเนาะเลขเขาแบบน้อยตัวน่าจับนะคะนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูผลกันวันที่ ยี่สิบหก ช่วงเย็นนะคะค่ะแล้วเดี๋ยวเรามาพบกันนะคะในแนวทางของวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะคะขอบคุณค่ะทุกท่านที่เข้ามาดูและติดตามนะคะสวัสดีค่ะ